ที่ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่ายังเป็นพรรคการเมืองเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็เพื่อประชาชนนะคะโดยกำหนดวันนัดประชุมใหญ่เพื่อแก้ไขข้อบังคับพรรควางนโยบายพรรคแล้วก็เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่นั้นภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยก็กล่าวย้ำในคุณสมบัติของผู้นำคนใหม่นะคะว่าจะต้องเป็นที่ยอมรับร่วมกันพร้อมทั้งปฏิเสธการถูกครอบงำจากอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีในต่างประเทศติดตามจากคุณอัชราโพสีค่ะ
แม้ว่าการเดินทางไปพบกับนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีในต่างประเทศของแกนนำและอดีตสสและสมาชิกจะเกิดหลายต่อหลายครั้ง แต่หลังจากการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนัดแรกหลังคสช.คลายล็อกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยแถลงปฏิเสธการถูกครอบงำก่อนจะชี้ว่าบุคคลทั้งสองเป็นที่ปรึกษาด้านต่างๆขององค์กรระดับโลกไปแล้ว แกนนำพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคจะมีความชัดเจนภายในเดือนตุลาคมนี้พร้อมกับย้ำถึงคุณสมบัติที่ต้องนำพาพรรคฝ่าฟันแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนสร้างประชาธิปไตยให้ประเทศและต้องเป็นที่ยอมรับของคนในพรรคด้วย
แต่ถ้าความเป็น ผู้บริหารพรรคที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็ต้องเห็นพ้องต้องกันของสมาชิกพรรคทั้งหมดนะครับก็ต้องเป็นบุคคลที่มองเห็นจุดยืนอุดมการณ์ของพรรคอย่างแข็งแรงชัดเจนนะครับแล้วก็เห็นยอมรับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปเพราะเรารู้ว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะของการเปลี่ยนแปลงของโลกและก็กำลังมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น มากมายที่มันสั่งสมมาตลอดเวลา 4-5 ปีที่มีการ สถานการณ์การเมืองที่เป็นสถานการณ์พิเศษ
25 กันยายนพรรคเพื่อไทยเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ 26 กันยายนพรรคนัดประชุมอดีตรัฐมนตรีสสของพรรคและสมาชิกหารือเรื่องข้อบังคับใหม่ 3 ตุลาคมจะมีการประชุมใหญ่เพื่อรับรองข้อบังคับพรรคและ 28 ตุลาคมเปิดประชุมเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ 21 คนและจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัคร 11 คนตามคำสั่งคสช.ที่ 13/2561 และตามข้อบังคับของพรรคระบุว่าการเลือกหัวหน้าพรรคต้องให้สมาชิกผู้เข้าร่วมประชุมเป็นผู้เสนอชื่อและมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า 20 คนให้กระทำโดยการลงคะแนนลับโดยให้ถือเอาจำนวนคะแนนเสียงฝ่ายที่มากที่สุดเป็นผู้ได้รับเลือกในกรณีที่มีคะแนนเสียงเท่ากันให้ใช้วิธีจับฉลาก หากนับรายชื่อที่มีอยู่ในขณะนี้ยังคงมีชื่อพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินที่รักษาการหัวหน้ามากกว่า 4 ปียังคงมีชื่อของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขยนายทักษิณเพราะมีเสียงสนับสนุนของสสอีสานและเหนือ และมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ยังได้รับการสนับสนุนจากอดีตสสกทม.
ท่ามกลางกระแสว่าพรรคเพื่อไทยจะเลือกผู้นำพรรคคนใหม่ต่อเมื่อกำหนดยุทธศาสตร์การเลือกตั้งได้โดยเฉพาะเงื่อนไขที่ว่าได้ต้องคุ้มเสีย